อันนี้เราอยู่ใต้ท้องเต่านะครับผม ขลังมากๆ
มาทำอะไรเนี่ยหิวข้าว เป็นมันขี้ออกมาก้อนใหญ่ไหม
เป็นผงผง
จะอยากรู้ทำไม ติดพัดลม
ตากล้องไงท้องครับผม
ฮาวะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะอีกหนึ่งรอบอย่างเป็นทางการ
เรามาที่จังหวัดนครปฐมคร
ปะถมดมดัมดมดม
บ เราอยู่ที่วัดไร่แตงทองวัดหลวงปู่หลิวนี่เองครับผม
ใช่ วัดหลวงปู่หลิวนะ เราจะมาดูนะพุทธคุณนะคะ ของหลวงปู่หลิวนะทำไม ถึงดังไปทั้งแบบทั่วประเทศทั่ว
ในด้านการค้าขายในด้านการเมตตามหานิยมนี่คือ
เอ อ ที่สุดแล้วนะคะ
ไม่มีใครไม่รู้จักนะ
ใช่ตอนนี้เราจะมาเปิดนะคะ
สำหรับหลวงปู่หลิว
กุนะคะ หรือว่าเราจะมานะคะ เปิดตำนานหลวงปู่หลิวว่าทำไมถึง
พามากราบพามาไหว้กันวันนี้
ทำไมถึงดังแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตามไปนะคะ ว่าเราจะมีวิธีการมูหรือว่าทีเด็ดยังไงเอามาฝากทุกคนนะ ไปเลยปะ
ไปด้านในเข้ามาด้านในแล้วนะครับตอนนี้ก็บรรยากาศข้างในเนี่ยร่มรื่นมากๆครับก็คือเข้ามารู้สึกเหมือนเดิมเลยฟีลลิ่งเปลี่ยนอีกแล้ว
ใช่ เวลาที่เราไปวัดที่มีแบบว่าวัดที่มีความเลื่อมใสศรัทธาของประชาชนมากๆเนี่ยเวลาเราเข้ามาในวัดนะ
ใช่
จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งคือ
เป็นอีกพลังงานหนึ่ง
จะร่มร่มเย็นค่ะ แล้วเราก็รู้สึกเหมือนสุขใจแล้วก็สบายใจแบบนั้นเลย เดี๋ยวเราลองไปดูนะต้นไม้ที่นี่ก็เยอะมาก แต่ไม่รู้เป็นไรมาที่วัดจะเป็น
ใช่ตอนนี้เราอยู่ที่หน้า
แบบนี้ตลอด
น่าจะเป็นพระอุโบสถนะ
ใช่ น่าจะเป็นพระอุโบสถนะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะ
ด้านในจะมีเป็นองค์องค์องค์หลวงปู่หลิวนะครับที่ประทับอยู่บน
พญาเต่าเรือน
พญาเต่าเรือนที่แบบใหญ่และสูงแปดเมตรมากๆเดี๋ยวไปดูว่า
เป็นไง
ขลังศักดิ์สิทธิ์สวยอลังการขนาดไหนปะเดี๋ยวพาไปชม
เดี๋ยวมีวิธีมูยังไง เดี๋ยวเฮียบอกใช่ไหม
ด้านในมีพิธีมูด้วยนะปะปะ ตอนนี้เข้ามาด้านในนะครับคือก็คือคนเยอะมากๆนะครับ
ตอนนี้เราเข้ามาด้านในนะ เดี๋ยวเราก็เตรียมนะคะทำบุญก่อนนะ โดยการซื้อ ที่นี่เห็นไหมว่าน่ารักมากๆเลย
เขาจะมีกิมมิกอย่างหนึ่งที่แปลกจากวัดอื่นก็คือปกติเราไปวัดเราจะมีดอกบัวดอกไม้ธูปเทียนแต่ที่นี่คือเรามาไหว้พญาเต่าต้องไหว้เป็นผักบุ้งครับผม
ใช่ ใช่ เราก็มีดอกไม้นะ แต่ว่าเรายังต้องมีผักบุ้งนะ เดี๋ยวเรามาดู
เห็นไหมแล้วก็ลืมหยิบเศษเงิน
มามาเดี๋ยวจะส่งเอากับ
เราลืมหยิบเศษเงินมาจ้ะเรายืมเศษเงินตากล้องก่อนนะ มีไหมเนี่ยมี
แบงค์ร้อย
อ่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใช้แบงค์ร้อยเลยเดี๋ยวเราคืนนะ
มา
นี่ครับ ดอกไม้ครับเจ้
ขอบคุณครับ อย่าลืมนี
แล้วก็ที่สำคัญ่ ผักบุ้งจ้ะ
เห็นไหมน่ารักไหมโอ้ไม่เอาดอกไม้เหรอ เออ เรามีผักบุ้งด้วยแบบนี้
เป็นอะไรที่แบบ
คือตั้งแต่แบบไหว้พระมาปกติเราเราไม่เคยเจอนะ
ไม่เคยเจอ นะ
ที่นี่นะเป็นแบบผักบุ้งด้วย รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งกิมมิคนะคะ
ครับหลังจากที่เราทำการ เอ่อขอพรแล้วนะครับผม ในดอกไม้ธูปเทียนก็จะมีเป็นแผ่นทองมาห้าแผ่นนะครับ
ให้ห้าแผ่นเลย
แล้วการแล้วการแปะเนี่ยการแปะก็จะมีเขาเรียกว่าอะไร
เทคนิค
กิมมิคเทคนิคอีกว่า
ที่แตกต่างกันนะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวมาดูนะคะ เทคนิคแรกจะเป็นของเฮโดนะ ก็จะติดนะคะ ตามจุดต่างๆแบบแบบ
ใช่จะมีห้าจุด
ห้าจุดเดี๋ยวเราไปดูของเฮโดติดยังไงนะสำหรับใครที่มาวัดนี้นะคะ
ครับผม
ฝากไว้ด้วยละกันกิมมิค
โอเค
แล้วแต่
ครับ
สายมูแต่ไหนอ่ะ
อันนี้เป็นจุดที่หนึ่งครับเต่าตัวแรกด้านหน้าครับผม แผ่นที่สองครับ สำหรับท่านใดที่มาไม่ต้องกลัวงงนะครับเพราะว่าแต่ละจุดเขาจะมีป้ายบอกว่าอันนี้เป็นการปิดทองแผ่นที่สองแผ่นที่สามแผ่นที่สี่แผ่นที่ห้าตามลำดับนะครับแล้วก็แค่ปิด ในจุดที่เราสามารถ แปะปิดได้นะครับผม จุดที่นิยมรู้สึกว่าเป็นเล็บเต่าที่ที่คนนิยมติดกันบ่อยๆจะเป็นเล็บเต่านะไปจุดที่สามต่อเลย อย่าลืมทิ้งขยะให้ลงถังขยะด้วยนะครับ
บอกว่าใครที่มีของมีของอยู่
เชิฟ
ให้เอาเท้าเต่า
เฮงเฮงรวยรวยเฮงเฮงรวยรวยครับผม
กูเดินรอด ใต้ท้องเต่า
อ่า อันนี้เราอยู่ใต้ท้องเต่านะครับผม ขลังมากๆ จุดที่สี่ครับ
พลิกชะตาชีวิตค่ะ
แล้วนี่เป็นจุดที่ห้านะครับเป็นจุดสุดท้ายนะครับแล้วเทคนิคที่ของโดนะก็คือว่า เราจะทำการขอพรในจุดนี้ก็คือพนมมือและเอาหัวสัมผัสที่เท้าของเต่านะครับแล้วก็นึกสิ่งที่อยากได้นะครับ แอบสังเกตเห็นว่ามีคนเอาแบงค์ยี่สิบมาเหน็บตรงนี้ด้วย <laughs> เรียบร้อย
แต่สำหรับความเชื่อสไตล์ส้มๆนะส้มก็มีความรู้สึกว่า ส่วนตัวเดี๋ยวส้มจะติดนะคะตรงนี้ก่อนหนึ่งแผ่นนะ ที่จุดจุดแรกนะคะหนึ่งแผ่นแล้วเดี๋ยวเราจะไปลอดใต้ท้องเต่า นะคะองค์พญาเต่าเรือนกันเพราะว่าสำหรับพญาเต่าเรือนเนี่ยถือว่าเป็นพระโพธิสัตว์ใช่ไหมเวลาที่ใครรู้สึกว่าดวง คล้อยดวงตกสามารถพลิกเกณฑ์ชะตาชีวิตได้หรือในบางความเชื่อนะคะในบางความเชื่อเวลาที่เราเอาเอาหัวหรือว่าศีรษะนั้นมาแตะนะคะที่ขานะเนี่ยเนี่ยของพญาเต่านะตรงนี้นะด้านซ้ายนะคะเออจะทำให้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยใครที่มีเคราะห์กรรมต่างๆหรือว่าโดนของต่างๆนำมาแก้ตรงนี้ได้เลยตามความเชื่อนะ จุดแรกนะคะเป็นตรงนี้เจ๊ส้มก็ มีความรู้สึกเหมือนกับ เริ่ม มีพลัง เห็นไหมเราจะมี เดี๋ยวเราไป ตรงนี้ ด้วย จริงๆเขาก็จะมีจุดให้ติดนะแบบที่เฮโดบอกนะตรงนี้แหละ นะใครที่รู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนดวงชะตาชีวิตนะคะ up ได้เลย up level นะคะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีหรือว่าใครที่อยากจะพลิกดวงชะตาชีวิตนะกลับจากร้ายให้กลายเป็นดีหรือใครที่ดีอยู่แล้วก็สามารถมั่งมีสีสุขดียิ่งขึ้นไปนะตอนนี้นะโหรู้สึกขนลุกมากปะ เชิญเศรษฐีใหม่ทุกคนทุกท่านค่ะ โอ้ใหญ่มาก นี่ใหญ่มาก ส่วนตัวส้มอ่ะส้มจะเหลือไว้แบบสี่แผ่นเลยส้มก็จะมาติด ตรงเท้านะคะขององค์พญาเต่าเรือน
จักแม่นหยังมันหนักตึงตึง
ก็ตรงนี้นะคะก็เหมือนกับจริงๆแล้วเป็นเป็นจุดสำคัญเลยค่ะเพราะว่าเท้าซ้ายนะคะของพญาเต่าเรือนแล้วก็ปู่หลิวเนี่ยประทับอยู่บนด้านบนสามารถนะคะเอ่อ ใครที่เจอเคราะห์ใครที่โดนของหรือใครที่อยากเปลี่ยนชีวิตนะคะให้มั่งคั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะก็จะมาทำอะไรสำเร็จทุกอย่างนะก็จะมาณจุดจุดนี้นะคะมาณจุดจุดนี้มาเพื่อที่จะพลิกชีวิตเปลี่ยนชีวิต โหสุดยอดมากๆนะคะ ถ้าคุณได้มายืนอยู่ตรงนี้จะรับพลังแบบสุดๆเลยเดี๋ยวเรามาอธิษฐานจิตตรงนี้แล้วกันนะเราจะได้นะคะคลิปนี้จะได้ดังๆปังๆสุดฤทธิ์สุดเดช
ระฆังเหมือนระฆัง
เห็นระฆังเห็นระฆังเขาบอกว่าถ้าเราทำบุญนะด้วยเงินหรือว่าด้วยระฆังทองนะก็จะทำให้เรามีชื่อเสียงนะคะโด่งดังในด้านดีนะทำอ่ะเดี๋ยวเรามาทำแล้วกันตรงไหนเนาะหยอดตู้ตรงไหนอะเฮีย อ่ะนี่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 ทำบุญในตู้ไปรษณีย์ได้เลย
นี่นี่นี่
ขออนุโมทนากับกุศลเจตนาของท่าน ขอความปรารถนาวะทันตุอายุวันโนสุขังพลัง
อันนี้เมื่อกี้เราหยอดไปเนาะเขาก็จะมีการแบบว่า แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้บิดามารดาแล้วกันก็ให้ป๊าป๊าหม่าม้าไปด้วยนะเออ อ่ะ
ก็เดี๋ยวอธิษฐานตามนี้แล้วก็เดี๋ยวสั่นระฆังหนึ่งที
ดังเวอร์
ปังปังปัง
เพลงรวยปังปังดังเปี้ยงเปี้ยงอ่ะ นี้นะคะเดี๋ยวเราก็มามูเตลูบูชาของนี่นะคะ
นะสองร้อยลูก
หนูหยอดเลยนะคะ
มาถึง
เขียนชื่อไว้รอพระ
อ๋อเขียนชื่อไว้รอพระด้วยนะคะเย้ดีใจจังเลยเขียนชื่อวันนี้ได้มีโอกาสรอพระนะคะทำนุบำรุงนะคะพระศาสนาเดี๋ยวเฮียเขียนชื่อด้วย
สองร้อย สามสามสามร้อยเจ็ดอันนี้
นี่ดี
อยู่ช่วยพูดให้ทางวัดนะ
ค่ะ ดีใจจังเลยนะคะอันนี้นะอันนี้จากวัดให้นะจากวัดให้นะคะมาทำบุญที่นี่ได้คุณน้าใจดีมากๆเลยนะคะ
รุ่นมีกำไร
รุ่นนี้เป็นรุ่นมีกำไรนะโหสุดยอดมากวันนี้
อืม
เดี๋ยวใครที่มาทำบุญที่นี่ได้เลยอันนี้เอาไปฝากนะคะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่มาที่วัดนี้น่ารักมากๆเลยอ้ายดีใจสาธุค่ะ
จ้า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  จ้าจ้าจ้า โชคดีลูก
ค่ะ โดไปหานี่น่าจะเป็นตัวเมียนะ
มีแมววัด มีแมววัดมานะ
จะเป็นแมววัดหรือจะไปเป็นแมวร้านทองบอกมาพูด
ไม่ลูกสาวที่บ้านไม่ยอมแน่นอน แล้ววันนี้เรามีของดีมาแจก
นาน
อ่า ด้วยใช่ไหม
อันเนี้ยน่ารักมากเลยนะคะอันนี้เป็นทางวัดให้นะคะเป็นเหรียญนะคะเป็นรุ่นนะคะมีกำไรปีหกสองนะเนี่ยเมื่อกี้คุณคุณคุณนาคุณป้าที่วัดน่ารักมากๆเลยอันเนี้ย
อ่า เรายืนพูดอยู่เขาเดินเข้ามาให้เราว่าเราแบบว่าเป็น
ค่ะให้
พี อาร์ วัดให้
เหมือนกับว่าเหมือนกับว่าอันนี้น่ารักมากเหมือนกับเรามาทำบุญที่นี่คุณนาเขาก็ร่วมบุญมาแจกนะคะ
อ่า อ่า
สำหรับใครที่ กดแชร์คลิปนี้หรือว่ากด subscribe ให้เรารางวัลนี้ส้มให้ไปเลยละกันเพราะว่านี้ถือว่าเป็นของทางวัดนะแค่กดแชร์ส้มให้เลยรางวัลแรก
อ่า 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 อ่ากดแชร์ที่หน้า Facebook หนึ่งครั้งครับผมเปิดสาธารณะและกด Subscribe ที่ YouTube
แค่นั้นเองรับไปเลยแบบนี้เนาะเดี๋ยวแล้วแล้วแล้วส่งหลักฐานเดี๋ยวเรา
ใช่ ส่งฐานที่แชทเพจ Facebook ห้างทองพรหมณีได้เลยครับ
อ่ะเอานี่อันนี้นะ
อ่า
และ
อีกอย่างหนึ่ง
อีกอย่างหนึ่งเฮียให้เฮียคิด
เฮียคิด
อันนี้จะเป็นแบบรุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งนะคะ
อันนี้เป็นเหรียญนะครับ
อุดมทรัพย์
หลวงปู่หลิวรุ่นอุดมทรัพย์นะปี
คุณคุณคุณไหม
<laughs> ลูกค้าคุ้นๆไหมครับรุ่นนี้
ลูกค้าคุณคุณไหม
รุ่นนี้นะครับรุ่นปีหกศูนย์เป็นรุ่นใหญ่นะขนาดใหญ่อันนี้คือเราบูชามาจากด้านในนะบูชาจากด้านในเมื่อเมื่อสักเมื่อสักครู่นี้นะครับผมอ่ะอันนี้ขอกติกายากขึ้นนิดนึง
ให้ทำไงอันนี้ให้ทำไง
ขอคนที่ติดตามคลิปเราจริงๆ
ตอบคำถาม
คือ เอาอย่างนี้ดีกว่าตอบคำถามต้องคนที่ดูคลิปจริงๆอะว่า
เออ
ว่าเมื่อกี้ที่ที่เราขึ้นไปบูชาที่
มีแผ่นธูปเอ้ยขออภัยมีแผ่นทองทั้งหมดกี่กี่แผ่นกี่แผ่น
อ่า อ่าใช่ใช่ ทั้งหมดกี่แผ่น
เออมีจุดหรือว่าที่จะต้องนะคะติดทองเนี่ยทั้งหมดกี่แผ่นนะสำหรับที่
กี่แผ่นตอบว่ากี่แผ่นหรือกี่จุดก็ได้อ่า
ก็ได้ได้ได้ใครตอบถูกก็ ตอบท้ายคอมเมนต์ได้เลย
อ่าก็คือลูกอ่าลูกค้า <laughs> ติด
ใต้
ติด
ลูกค้า
ตอบคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้
<laughs> ท่านผู้ชม
ใต้คลิป
อ่า
ท่านผู้ชมนะครับที่ตอบคำถามนะครับตอบคำถามใต้คลิป
อุ้ย ลูกมา
<laughs> มีแขกรับเชิญมาครับผม
อันนี้เอามาลูกมาออกกล้องกันลูกมาโอ้เอาเขินนะคะไปซะแล้ว
ตอบคำถามใต้คลิปนะครับ ว่ามีจุดที่ต้องแปะแผ่นทองกี่จุดนะครับ แล้วเราจะจดชื่อท่านที่ที่ตอบและสุ่มจับฉลากแจกนี่ครับผมเหรียญหลวงปู่หลิวปี หกสิบรุ่นอุดมทรัพย์นะครับ
หกศูนย์จริงๆก็เดี๋ยวมีราคา ทางใจเนี่ยประเมินค่าไม่ได้แล้วแต่สำหรับนี่นะราคาตามท้องตลาดก็ไปเรื่อยๆแหละตามความอันนี้เนาะ
ครับ ใช่ต้องขึ้นแน่นอนในอนาคต
ว้าวสองรางวัลเล
เฮงๆปังๆครับผม
ยเฮงๆปังๆเลยจัดสุดยอดมากๆคลิปนี้อ่ะเฮียตามอันนี้อ่ะจริงๆเราอยากมาทำบุญหรือว่าเราจะอยากจะ ไปหาอะไรกินกันเนี่ย <laughs> เอางี้แล้วกัน
ไปหาอะไรกินสิ
มาจังหวัดนครปฐมทั้งทีนะครับผมเดี๋ยวเราไปหาแบบร้านแบบมิชลินสตาร์
ส้มเออเดี๋ยวเราไปหา
มิชลิน
<laughs> มีไหม
<laughs>
สตาร์
แถวนี้
เออเย่
หรือว่าร้านอะไรที่แบบว่า
ชิคชิค
อ่าชิคๆดีๆป่ะหรือว่าอาจจะมีที่เที่ยวไหนที่แบบลงไปถ่ายรูปเล่นๆกันไหมเดี๋ยว
เฮ้ยเอาเอาเอาตามตรงแล้วก็สำหรับใครที่ดูคลิปร่วมทำบุญกับส้มนะสามารถอนุโมทนาบุญกับพวกเราไปได้เลย
ครับ
ก็ขอ
อธิษฐานจิตตามขอให้ทุกท่านขอให้ผู้ชมทุกท่านที่แบบว่าเข้ามาดูคลิปนี้อ่า
เออ รับชมคลิปนี้ขอให้แบบว่าทำมาค้าขึ้นค่ะค้าขายดีมีกำไรค่ะเจริญสุขนะคะเจริญอายุทุกอย่างเลยนะร่วมทำบุญกับพวกเรานะแค่ดูคลิปก็ได้บุญไปแล้วนะแค่สาธุอย่างอย่างเช่นที่ส้มเคยบอกเนาะในบางครั้งเราเจอสิ่งไหนท่านไหนที่ทำความดีเราสาธุค่ะอนุโมทนาบุญกับเขาไปด้วยเหมือนเราได้ร่วมบุญแบบนั้นไปด้วย
ครับผม
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปหาข้าวทานแล้วกัน
ใช่ป้า
โอเคไปแล้ว ตรงนี้นะคะเป็น shop ของวัดนะ <laughs> เรียกว่า
เรียกว่าช็อป
shop ก็ได้นะจะจะเรียกว่าเออ
ไม่ souvenir อะไรเจ๊
ตรงนี้เป็นนะคะ วัตถุมงคลของวัดนะก็นั่นแหละจริงๆที่นี่ก็ดังมากๆเหรียญก็มีหลายหลายรุ่นนะใครที่ชอบเก็บสะสมก็ตรงนี้ได้เลยนะแต่ตอนนี้รุ่นเก่าๆนะสำหรับปีหนึ่งหกก็ได้ได้ยินมาก็ล้านฝ่า ล้านฝ่าล้านฝ่าสุดๆ มาทำอะไรเนี่ยหิวข้าว
เฮียพามาทำอะไรวะ
เฮียมาทำอะไรเนี่ยกินข้าวเหรอนี่คือร้านข้าวใช่ไหม
นี่ครับผม
นี่เราอยู่ที่ร้านอะไรเนี่ย
ลูกเป็ดขี้เหร่
แต่ไม่ได้นะ
Ugly Duck Farm
เจ๊เป็นหงลูก เจ๊เป็นหง
<laughs> วันนี้จะพาหงมากิน
เป็ด
ร้าน
ลูกเป็ดขี้เหร่
โอเค
ไป หิวอ่ะ
หิวดิหิว
นั่งไปนั่งมาจะพันหัวไปนะ <laughs>
วะ
ข้าวก็น่าสนใจนะ
มีอะไรแนะนำบ้างคะ
และที่ไม่แนะนำอะไรลูก <laughs> ไม่แนะนำแนะไม่
แนะนำทุกอย่าง
ไม่แนะนำอะไรลูกพี่ได้ไปสั่งลูก <laughs> เอานั่นโดไปหาเพื่อนโดเพื่อน
<laughs> นั่นเพื่อนกูปอมดูเพื่อนกู ไม่เพื่อนกูเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ buffalo ธรรมดานะ buffalo เผือกด้วยนะจ๊ะ
ตัวจริงสิ ขอลายเซ็นไหม
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่บรรยากาศของร้านนะครับ Ugly Duck นะครับหรือร้านลูกเป็ดขี้เหร่ซึ่งเป็นแบบ สไตล์แบบ
เฮ้ยจริงๆแล้วมันเหมาะกับเหมาะกับพาครอีบครัวมาเว้ยแบบว่า
ทุ่งทุ่งนาเขียวขจ เออเพราะว่า เด็กๆที่มาเนี่ยมันจะมีเป็นมุมที่แบบเป็นฟาร์มเป็ดฟาร์มเป็ดแล้วมีปลาคาร์ฟตอนนั้นมีบ่อปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟสีส้มเยอะๆแล้วก็ตรงนี้
มีเป็ด เป็นแบบสไตล์ ปลาเป็นผู้ชายเหรอ
พอเถอะ <laughs> นี่ครับวิววิวดีมากเรานั่งกินข้าวกันตรงนี้นะครับผม
เฮ้ยร้านเขาจัดโอเค
อ่า
เจ๋ง กูเอาตะกร้าใครมาเนี่ย เฮ้ยแล้วนี่กูเอาตะกร้าใครมา เย้ ตัดภาพมาอย่างสวยแป๊บหนึ่งนะกูตะกร้าไปคืนเขาก่อน
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ว้าวหนึ่งสองสาม
สวยปะ
สวย
เออ คืออากาศก็แบบดีอะนะแต่
เออ
แต่แดดอะไม่ไหว แต่พี่เขายังทำได้เลย
เวลามีผลิตภัณฑ์เราดีเดี๋ยวกลับไปแป๊บเดียวผิวเราดีเหมือนเดิม
เออใช่ สัตว์เขาแวะรักสัตว์นิดนึง
ไปไหนก็ต้องเจอเนี่ยฮะเมื่อกี้ไปวัดไร่แตงทองก็เจอตัวหนึ่งวันนี้ก็มาเจออีกตัวแล้วนะครับน้องแมวของเรา
กลับบ้านไม่ตัว
อันนี้เป็น Black Edition <laughs> รุ่นหายาก <laughs> ในตาเป็นโอ้ขี้อ้อนด้วยนะว่าไงหนูว่าไงลูกอืม
หมดรักสัตว์
เอาแบบไม่อวยเลยแบบแซ่บว่ะรสชาติดีหรือว่ากูหิววะ
มาอีกแล้ว
อ๋อแซ่บ รสชาติแบบเปรี้ยวแบบดีอ่ะ เดี๋ยวขอช้อนกลางด้วยนะคะ
นี่ ผัดผัก
ผัดผัก คือทำแบบแบบว่าเฟกไงแบบว่ารักสุขภาพ อืม
ยังไง
เอาแบบไม่อวยอ่ะตักแล้วต้องอยากตักอีกอ่ะ เฮ้ยอร่อยอร่อย มันกินไม่ใช่หรอ
ขออนุญาตเอา ขออนุญาตเอาคาร์โบไฮเดรตก่อนนะ
ไม่เด็ด
ดูเดือดปะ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 
เดี๋ยวมือนี้จะไม่ครบห้าหมู่
เกินแล้วมั้งมื้อนี้ก็น่าจะตกขนมหวาน
สิบหกหมู่ อันนี้ข้าวให้ตากล้องนะครับ
หมูอะไร หมูอะไรเนตรนารีหมูมึงลูกเสือหมูอะไรคนละหมูเนาะ
หมูนกนางนวลหมูนกแอ่นนางแอ่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อคนละหมูคนละหมู
กูอยู่หมู่นกขมิ้น
กูอยู่หมูอะไรวะทำไมกูจำไม่ได้อ่ะกูห่างไกล
ไม่ถ้าเป็นผู้ชายจะเป็นกระทิงอะไรอย่างงี้
เอ อ
กระทิงอะไร
มึงหรือว่ามึงเรียนเนตรนารีมึงแอบไปเรียนเนตรนารีตอนไหนไม่บอกกู
อุ้ยรู้รู้ได้ไงเนี่ย
ตายแล้วในที่สุด
สาวไม่บอกใคร
ก็รู้ว่าอีโดมันอยู่หมู่นกนางนวล
ทอดมันกุ้งครับผม
ตอนนี้คือโฟกัส
ทอดมันกุ้งครับมาดูว่าเด็ดขนาดไหน
ตอนนี้คนถ่ายบอกว่าไม่ไหวเจ๊รีบๆ
หนึ่งสองสาม action action ตัวเองก็ได้ <laughs> action ตัวเองก็ได้
เดี๋ยวนี้ก้าวหน้านะ action เองก็ได้แต่แล้ว
อิ่มมากครับผมตอนนี้คือทุกอย่าง ราบคาบภายในไม่ถึง ยี่สิบ นาที
มาเดี๋ยวเราจะไปไหนนะเฮีย
นะครับ เดี๋ยวได้ข่าวว่าเขามีให้เป็นให้อาหารปลาทับทิมตรงนู้นใช่ไหม
เออมา
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปต่อกัน
โอ้โห น่ารักปะ
น่าวายตัวแล้วตัวแม่มาแล้ว
ใหญ่อะ
ตัวแม่มาแล้ว เฮ้ยมันเหมือนมันขี้ให้ปลากิน
จริงเหรอ
จริงกูเห็นมาตา เมื่อกี้นะมันเป็นแบบผงๆออกมาจากตูดอีเป็ดตัวเนี้ย แล้วปลาก็กินหมดเลยอ่ะ มาเร็ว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 ดูตัวขาวเนี่ยฉลาดสุดเนี่ย
จ้องอยู่จ้องอยู่
ฉลาดมากเลย ลองดูนะ
อ้าปาก อ้าปากใหญ่เลยอะ
ถ่ายดันไหม สงสาร กิน วิกินเร็วอ่ะกินเร็วอ่ะ
แย่งปลาเฉย แย่งปลากิน มันโดนปลา มันโดนปลาเบียดเว้ย
จุกกุจู
อืม พอ
อะไรปอเป็นเราเนี่ยอ่ะช่วยอุ้มมันขึ้นหน่อย ดึงน้องขึ้นก่อน
เดี๋ยวกูตกไอโอ๊ต
ในระหว่างที่ ทางเจ๊ส้มกำลังเพลิดเพลินกับการให้อาหารเป็ดแล้วปลาทับทิมนะครับ
จะถอย จะถอยหลัง จะติดพัดลม
ตากล้องหงายท้องครับผม
อ้าวะ เฮ้ยอยู่ดีเป็นไรเป็นไรดีเดี๋ยวกูจับนะปอเนาะไม่งั้นไปไกลกว่านี้อีกเนาะ ไม่มันลมพัง
ไปแล้วไป
อุ้ย ไปพาแก๊งมาแล้วว่ะ เฮ้ย
อย่างนี้ลูกชอบไหมเจ๊
ไปพาแก๊งมาเลยเออใช่ชอบดูสิมา เฮ้ยนี่มันเป็ดเหรอหรือหงส์ห่าน
ห่านเปล่า
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
นี่มันอาหารห่านหรือเปล่าวะเนี่ย กล้องไม่เอาลูกกล้องเอาไว้เถอะ
ก็ไม่ น้องคิดว่ามีตัวหนึ่งเว้ยตัวหนึ่งมันว่ามันเป็ดแต่มันว่ายมาแล้วมันก็ขี้แล้วก็เห็น
เป็ดกิน
ปลากิน
เป็ดปลามันกิน
อ๋อ
ก็คือเขาเลี้ยงแบบเลี้ยงเป็ดให้มันขี้แหละแล้วก็
ให้อาหารปลา
เป็นการให้อาหารปลาไปในตัวอะไรเงี้ย
เป็ดมันขี้ออกมาก้อนใหญ่ไหม
เป็นผงผง
จะอยากรู้ทำไม
ไม่อยากรู้
เยี่ยม
ไม่แล้วอีนี่อธิบายให้รู้
เป็นผงผง
อยากรู้ทำไม
กูอยากรู้อะว่ามันออกมาแล้วปลามันกินยังไง กูอยากรู้
หมดแล้วครับผม
กินผักเยอะ
กากใยเยอะ
กากใยเยอะกินผักเยอะ
จบไปนะฮะสำหรับหนึ่งวัน day ชิลๆของเรา
เออวันนี้แบบก็สนุกนะสนุกมากเลยสนุกแล้วก็ลุ้นตรงอีเป็ดตรงนี้แหละ
ใช่ <laughs> ว่ามันจะกัดเราไหม
ใช่ลุ้นตรงคุณเลย
ว่ามันจะแบบกระโดดถีบเราไหม
ไม่ตีหรอกเขาไม่ตีมันไม่ตีหรอก
เออ แล้วเมื่อกี้ทำไมเราเดินเร็วล่ะ
ถึงมันตีเขาก็ไม่พูด
ผู้ ผู้กินกลับอ่ะผู้กินกลับทำไมต้องอยู่ข้างนอกด้วยอ่ะ
เดินเร็วเกือบดิฟอะเมื่อกี้เกือบดิฟกับล้มตรงนั้นอะ
นะครับทั้งอิ่มบุญทั้งอิ่มท้องนะครับ แล้วก็เราก็ได้มาแบบให้อาหารปลาให้อาหารเป็ดที่นี่คือแปลกมากๆนะไม่เคยเห็นการแบบมาให้อาหารปลาพร้อมเป็ดพร้อมๆกัน
อ๋อเมื่อกี้
เท่เท่ ให้อาหารทั้งปลาทั้งเป็ดกินด้วยกันเลย
เออแย่งกันกินเนี่ยสนุกดีนะเออก็เต็มอิ่มค่ะสำหรับวันนี้นะพาทุกคนนะคะมาไปเที่ยวนะที่วัดนะคะไร่แตงทองใครที่ได้ดูคลิปนี้ค่ะขอให้มีชีวิตที่รุ่งเรืองร่ำรวยแล้วก็ร่มเย็นนะคะทุกคนทุกท่านเลยเพราะว่าเราไปทำบุญที่ไหนนะก็ใครที่ได้ดูคลิปย้อนคลิปก็แล้วแต่นะให้บุญนะถึงทุกคนเลยเช่นกันนะ
ใช่ ขอให้กับทุกคนไปเลยครับผม
อ่ะ
ดีๆ ปังๆ เฮงๆ
เฮ้เค
ฝากติดตามช่องเจ๊ส้ม Official ด้วยนะครับ
ไปแล้วนะวันนี้สนุกค่ะอิ่มเต็มนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวไหนไปแล้วค่ะบ๊ายบา
สวัสดีครับ
ยสวัสดีค่ะ